อ่าแล้วเราไปดู Honda CR-V กันต่อเลยนะคะว่า เป็นแบบ Honda เอช อาร์ วี ไหมเดี๋ยวตามมาเลยนะคะ สำหรับ Honda CR-V มาในโทนสีขาวคันนี้นะคะ กระจังหน้ารถของเขานะคะ จะเป็นโครเมียมสีเงินนะคะ จะมีสัญลักษณ์ Honda อยู่ตรงกลางนะคะ ไฟหน้ารถ แบบไฟ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็มาพร้อมไฟตัดหมอกคู่ด้านข้างนะคะ ไฟตัดหมอกคู่ด้านข้างนะคะ ตรงนี้จะตัดโดยโครมีโครเมียมเลยโครเมียมเลย ไฟตัดหมอกด้านล่างนะคะ จะตัดด้วยโครเมียมสีเงินเงาตรงนี้ด้วยนะคะอ่าแล้วเรามาดูข้างๆนะคะว่ามีอะไรให้เราบ้าง เดี๋ยวตามแอดมินมาเลยนะคะ สำหรับด้านข้างของรถนะคะแอดมินนะคะจะเริ่มจากล้อเลยนะคะสำหรับล้อของ Honda CR-V คันนี้นะคะจะมาในล้อแม็ก แต่เป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะคะ เราสังเกตได้จากสัญลักษณ์ Honda เลยค่ะ แล้วก็จะมีสีดำ ด้านตรงนี้ตัดกับตัวรถให้เรานะคะ ส่วนกระจกมองข้างมีอะไรบ้าง เดี๋ยวตามมาเลยนะคะ กระจกมองข้างนะคะจะมาในโทนสีขาวเหมือนกันกับตัวรถเลยนะคะ จะมีไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้นะคะ และมีกล้องมองข้างให้ด้วยนะคะ อ่าส่วนด้านข้างนะคะก็จะมีสเกิร์ตให้นะคะ ด้านข้างก็ติดสเกิร์ตนะคะ ส่วนประตูนะคะที่เปิดประตูนะคะจะเป็นสีขาวสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ แล้วก็จะมีคิ้วกันสาดให้เราด้วยนะคะสำหรับท้ายนะคะเราจะเริ่มเหมือนคันก่อนนะคะ คือเริ่มต้นที่ตรงนี้นะคะ จะมีสปอยเลอร์เหมือนกันนะคะ แล้วก็มีไฟเบรกตรงนี้นะคะ แล้วก็มีครีบฉลามอยู่ด้านบนนะคะ มีเส้นสลายฝ้า มีที่ปัดน้ำฝนนะคะ แต่ Honda CR-V คันนี้กับ Honda เอช อาร์ วี สีดำตัวนั้น ให้สังเกตจากไฟท้ายนะคะ มันจะแตกต่างกันตรงไฟท้ายนะคะ อ่า นี่คือไฟท้ายของ CR-V นะคะ และจะมีสัญลักษณ์ Honda อยู่ตรงกลางนะคะ ตัดด้วยโครเมียมสีเงาเงิน ตรงนี้ยาวเลยนะคะ ยังไม่หมดนะคะ ยังมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ ท้ายรถก็มีการติดสเกิร์ตให้ด้วยนะคะ จะเป็นสเกิร์ตสีดำด้านนะคะ มีไฟทับทิมเหมือนกันอยู่ตรงนี้ อ่า